สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับวันนี้ มาขี่รถเล่นกันนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไม่รู้จะไปไหนนะครับเมียไม่อยู่แอบเมียเที่ยวนิดนึงนะวันนี้ก็ จะ พาทุกท่านนะครับไปขี่รถเล่นกันนะครับแล้วก็มากับ น้องโต๊ดนะครับ ช่องโอเบซันโต๊ดนะครับมากับเจ้า AXDV นะครับ750รถในฝันของใครหลายๆคนต้องบอกว่า เป็นรถที่สวยมากๆนะครับเป็นรถ automatic แต่ว่ามีโหมดการขับขี่นี่ค่อนข้างหลากหลายซึ่งผมก็ได้ลองขี่มาแล้วนะครับขี่มันจริงๆนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่า ไปด้วยกันนี่จะตามเขาทันหรือเปล่านะครับเจ้า ZX เพราะว่าต้องบอกว่าคันนี้มันเป็นรถเดิมๆเลยก็ยังไม่กล้าขี่แรงนะขี่มาสักระยะประมาณ20กิโลนะครับขี่จากบ้านมาตอนนี้มาอยู่ที่ปตท.อ้อมน้อยนะครับปตท.อ้อมน้อยก็ มาเจอน้องกันนิดนึงนะครับ จะไปหาอะไรกินกันนะวันนี้ก็เลยขออนุญาตนะครับทุกท่านนะ มาจอดเทียบเคียงรัศมีนะครับรุ่นน้องอย่างเจ้า AXDV คันนี้นะครับ สวยจริงๆเป็นรถ automatic ที่ ต้องบอกว่าทั้งใหญ่ทั้งสวยนะครับขี่สนุกมากคันนี้ ขี่สบายด้วยแล้ว คือไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> มันขี่ดีจริงๆนะครับ สวย นี่ หน้าตาก็คล้ายๆไอรอนแมนเหมือนกัน <laughs> นะครับ ถ้าเทียบมิติกันสองคันนี้ก็ คือมันกลายเป็นว่าเหมือนเป็นดูเป็นแบบรถเล็กไปเลยนะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไป ร้านนะหมูปลาร้านะครับ ของ น้องอะไรนะ ตั้มนะครับของน้องตั้มนะครับร้านหมูปลาร้าอยู่ตรงก่อนที่จะถึงบิ๊กซีนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันครับไปร้านหมูปลาร้านะครับภูเขาไฟ <laughs> เสือกไม่ขาย ไม่ขายก็ไม่บอก
เอาไงดีพี่
ไปไหนดิ
ไม่รู้
<laughs> ขายอะไรวันนี้
ไปย่างเนย
ฮะ
จะไปย่างเนย
ไปย่างเนยก็ได้ปะ
โอเคไป
เดี๋ยวกลับรถตรงนี้ เข้าไฟแดง ไปนำเลย
ไปเพราะว่า
แพงว่ะแพงมาก ย่างเนยก็ไม่ขายอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้มา
ครับพี่
เนี่ย ของกินเยอะแยะเลย
อ๋อคือจริงๆมันขายตรงนี้
ไม่ย่างเนยนู่นไงลงไม้เนี่ย
อ๋อ
แต่มันปิดไง
ครับ
เออ เนี่ย นั่งกินอะไรตรงนี้ไงเผื่อตองตามมา ใกล้ๆ
ติดแขนหมดเลยอ่ะ
สงกรานต์ไงมันน่าจะหยุดอ่ะ อ่ะมาถึงเป็นที่เรียบร้อย จะไปร้านไหนก็ไม่มีร้านไหนเปิดสักร้านนะครับ อ่ะ ก็ถือว่ารถเดิมๆนะขี่กันมันมากเลยแต่รู้สึกว่า AXDV นี่จะแบบสบายๆ <laughs> เหมือนนั่งไขว่ห้างขี่มาเลยนะครับเหมือนนอนขี่มาเลยอ่ะ <laughs> มันต่างกันเยอะนะครับนะคงจะเทียบกันไม่ได้แต่ว่าก็ถือว่า มาขี่รถเล่นกันนะมาหาอะไรกินที่โรงไม้110นะครับ มาเดี๋ยวไปดูดิว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
เดี๋ยวรอเนาะ มันมีคนรับออเดอร์อยู่
ไม่มีอะไรจะกินนะสงกรานต์ก็เป็นอย่างนี้แหละ ของกินน้อยร้านค้าเปิดน้อยแต่ยังดีว่ายังมีร้านค้าที่ยังเปิดอยู่นะ เป้าหมาย2 ล้านนี่ต้องบอกว่า เฟลทั้ง2 ล้านเลยปิดไปทั้ง2 ล้าน แผนสำรองนะครับสเต็กทูเดย์ เดี๋ยวไม่รู้จะมีพวกตามมาหรือเปล่า ตอนนี้มีอยู่กับ น้องโต๊ดนะครับมากัน2 คน นะ มองหมวกกันน็อกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนยืมไปใช้ ขายดีมากเลยร้านค้าเปิดน้อย